ประโยคเหล่านี้แม้จะฟังดูธรรมดาในบริบทของเพื่อนสนิท แต่สำหรับแฟนๆ แล้วมันคือคำใบ้ที่ทำให้หลายคนอดคิดไม่ได้ว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะมีความหมายลึกซึ้งมากกว่าที่เห็น แฟนคลับต่างประเทศแห่ส่องไทม์ไลน์ภาษากาย ลุ้นสถานะ แฟนคลับต่างประเทศโดยเฉพาะในแถบฟิลิปปินส์อินโดนีเซียและเกาหลีใต้ก็ยังคงติดตามความสัมพันธ์ของทั้งคู่แบบเกาะติดสถานการณ์เลยค่ะหลายแฟน account ในโซเชียลมีการวิเคราะห์ไทม์ไลน์การโพสต์ เสื้อผ้าที่ใส่ตรงกัน การไปสถานที่เดียวกันและแม้กระทั่ง ภาษากาย ที่เปลี่ยนไปเวลาทั้งคู่ปรากฏตัวร่วมกันบนเวที แม้ทางต้นสังกัดของทั้งสองสาวจะยังไม่เคยออกมาให้คำตอบชัดเจนว่า ฟรีนเบคเป็นมากกว่าเพื่อนหรือไม่แต่เสียงเชียร์จากแฟนคลับยังคงดังไม่ขาดสายพร้อมยืนยันว่าไม่ว่าในชีวิตจริงจะเป็นคู่รักหรือไม่ พวกเขาก็คือคนสำคัญของกันและกันอยู่ดี และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่มีค่าในสายตาแฟน หาหะ ความชัดเจนที่เลือก ไม่พูด เพื่อปกป้องความสัมพันธ์